สวัสดีครับในวันนี้ในวันนี้ผมก็จะมาเล่นเล่น rov นะครับระหว่างสองเกมนี้เกมไหนดีเริ่มจากเกมนี้ก่อนเลยครับ อันแน่ ไม่เอาหรอกมาเกมนี้ อันแน่แล้วผมจะกดเข้าไปเล่นสินึกว่าผมไม่เกม rov อะสิของจริงเป็นอย่างนี้น้อง ดูอยู่ไหนวะนี่ จัดเข้าไป นี่ของจริงนะ เดี๋ยวอัปเดตมาใหม่มั้งเนี่ย <coughs> อัปเดตใหม่สดๆร้อนๆเลย เร็วๆดิวะ ปิดเสียงเกมด้วย ปิดเสียงเกมไงวะยังไม่รู้เลย มีหมอลำอยู่ข้างหน้าด้วยอะคิดดูดิ มีเสียงเพลงไง ไม่ใช่ของ เออช่างมัน การปิดเสียงเพลงเงี้ยยัง จะได้ยินเสียงเงียบอ่ะ เอาห้าห้าไปเลย เรียบร้อย นี่เสร็จผมผมเอาตัวนี้เลยละกัน เปิดเสียงเพลงแล้วสนุกแต่มันหนวกหู เอาอันนี้พอ พอได้ยินเสียงอยู่ มันต้องต้องอยู่การ์ดนี้แน่นอน นี่ก็รอ เอ็น พี ซี มีคนมีคนเป็น เอ็น พี ซี ด้วยวะทุกคน สงสัยมากเลยคนที่พวกเดียวกันกับเรา แต่ว่าที่มีหลอดสีแดงเนี่ยคืออะไร เขาเป็นเขาไม่ใช่พวกเดียวกันกับเราหรอหรืออะไรยังไงไม่รู้จังไร มารอมาตรงนี้เลยดีกว่า หรือว่าตรงแต่ว่าเราก็มี มาครับจัดการฮึบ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 
First blood.
จัด
An enemy has been defeated.
ตาย
An ally has been defeated.
เราจะมาเฟรมเวลกับเวลนะ
Double kill.
มาครับเลเวลสองแล้ว ดูผมเป็นตัวใหญ่ เอาไว้ เป็นเหลือยี่สิบสี่เลยช่างมันเดี๋ยวค่อยชาร์จ แล้วใครแม่งปล่อยให้ตายวะ เดี๋ยวทีมเราแม่งก็แพ้หมดหรอก
An enemy has been defeated. Ultimate.
มามามาใครแม่งอยากซ่า เดี๋ยวจัดให้ตามคำขอ
An enemy has been defeated.
อยู่ไหนครับอยู่ไหนครับขอจัดให้ซ่าหน่อย จัดให้ซ่าตามคำบอกของควายพวกมหา
Defeated an enemy.
เจอโปอ่ะ เราเล่นผมไม่ใช่โปหรอกโบเป็นงั้นแหละแต่ว่าเก่งเหมือนโป เก่งเหมือนโปมาจุด
You have defeated an enemy.
โปมาจุติ เก่งเหมือน
Been defeated. Has destroyed a tower.
ไอ้กลุ่มสีแดงแม่งยืนเท้าเอวเลย ยืนเท้าเอวเลย
Ultimate.
ไม่ต้องตูดโตครับ
An enemy has been defeated.
อยู่กับผมไม่ต้องสืบ เป็นไงอะดูสีมือก็คงจะปากว่าละสิ
Your team has destroyed a tower.
ดู skill ดู skill ทุกคนมันต้องมาลุมผมอะ ดูส
Been defeated. Bloodbath.
ดูของของมันต้องมี ของมันต้อง มีต้องใช้ ไปไปของต้องมีต้องใช้ของต้องมีต้องใช้ จัดเลยจัด กัน ไม่ยังมากันลุมกูอีก ลุมใครไม่ลุมมาลุมพี่อะไอ ไอ้น้อง
Your team has destroyed a tower.
จัด จัด แล้วใส่ จัดแล้วใส่จัดแล้วใส่จัดแล้วใส่ จัดแล้วใส่ โอ้ยโทรศัพท์กู อะไรเนี่ย เผลอได้แค่แป๊บเดียวเนาะ ไม่ลืมไม่ลืมไม่ตาย จะไม่มีวันตายกูขอสร้างไว้เลย ขอบัญชาให้ไอ้นี่ตายขอบัญชาขอบัญชาฟินน้ำแตกอะสิเห็นคนเก่งวิ่งหนีอะ โคกจะฟินน้ำแตกอะสิ เรียบร้อยครับแป๊บเดียว เผลอไม่ได้เลยเนาะ อ่อนครับอ่อนนะเออมันโปแล้วเก่งเทียบเท่าโปแล้ว ผมเก่งกว่าป๊าป๊าผมแล้วคิดดูดิ <coughs> เงียบน้อยงับ เอ็ม วี พี อ่าอยาก เอ็ม วี พี แบบตึงๆอ่ะ เป็นไง
เออ ไม่ได้ว่าอะไรก็ อยากเห็นไอ้นั่นเมื่อวานเมื่อวานก็ไม่ได้ไปเดี๋ยวเห็นหน้าอันนี้รถ
สภาพต่อ
ไปบางปู
เฮ้ยตัวสั่นหมดเลย
ไม่ไป
แคปรูปเป็นที่ระลึก
รอ ไม่ได้ว่าอะไร เออว่า เขาให้อะไรค่าเสียเวลาเมื่อวาน
เยี่ยม เล่นอีกครั้งไม่เล่นหรอกขอรับอีกครั้ง
ไม่รู้
ผมจะเล่นให้ครบสามโหมดนะโหมดห้าห้าโหมดสามสามโหมดนิ่งๆ
คือค่าเสียเวลา
พูดเป็นหวยเลย อ่าฮะ
ให้ค่าตั๋ว
แล้วก็โหมดนั้นด้วยโหมดเลยไม่รู้อะ
บอกแล้วไอ้ นี่เธอไม่ให้
จะบอกว่าน่าจะเท่นะน่าจะใช้ได้นะโหมดนั้นอะ
บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวก็เก็บเอง
ล้อเล่นครับ ทีนี้ใช้เออ
ไม่มีตังค์ ค่าน้ำหาอะไรก็ได้
ตัวนี้
เออ
ตัวเดิมเหลือตัวตึงเลย สายดาบคนที่เล่นสายดาบที่เล่นตัวนี้จะได้เปรียบ
เขาก็ไม่กล้ามานี่ไงเมื่อวานเนี่ยเขากลัวถ่ายลงถ่ายรูป
คอมโบโคตรดี
โดน
เล่นไปอยู่ดีๆอ้าวได้คอมโบแบบนั้นเลยอะ
ตาอะไร ที่ลงมา ชื่ออะไรวรพรวราพร ไม่รู้ไปบางปู
เลเซอร์
ก็เป็นเป็นอะไร
ไว้แค่นี้แล้วกัน
เออ เป็นน้องก็เป็นอะไรเนี่ย เออ มันก็คือญาติญาติเยอะ
วันนี้ครับ
ไม่หายไปไหนไม่ตั้งนานแล้ว
ก็จะคอมโบได้ดีเหมือนกันแหละ นี่ไงผมต้องดูการ์ดที่สามตามเคย เดี๋ยวจัดการให้หมดเลยมาดิ
ไปไปดูไอ้เนี่ยที่ผ่านมานะ
มาเลยมาเลยเดี๋ยวจัดการให้หมดเลย
ตลาดนะ ไฟบานเลยนะ ไฟมันโยงเหมือนเหมือนนั่นเลยอ่ะ
อะไรวะ
ไฟกระทะไฟเนี่ยไฟ
มาครับรอรอรอ
ไม่รู้เขาไม่ติดอะไรตรงไหนวะ
ผมเสร็จคนแรกเลยอ่ะ
ไฟทั้งนั้นเลยเต็มเลยติดตลาดตลาดอะไรครับอะไรคูณทรัพย์ทรัพย์อะไร
เฮ้ยอะไรวะ
ไม่รู้
นี่ครับรอ มีคนเน็ตกากด้วยฮะ
เรื่องนี้ก็มัน
หรือว่าเราวะ หรือไม่ใช่เราหรอก
นะ อะไรจ๊ะ
ยินดีต้อนรับสู่ rov
ได้สักทีนะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
มาแล้ว ศัตรูอยู่ไหน เออเดี๋ยวค่อยไปหา
The target is close. I can sense it.
ใช่
เดี๋ยวกูพิเศษใส่ใคร แล้วกูอยากพิเศษใส่ใครอ่ะ แล้วกูอยากพิเศษใส่ใครพิเศษสงสัยกูต้องพิเศษใส่ใครให้มันหน่อยละ
ทรัพย์ อ๋อ ก็ปืน
มาว่ะ มาว่ะ ไอ้ตึงว่ะ
You have been defeated.
สงสัย เออใช้ skin เดิมมาดีละ
อ๋อขาย
ใช้ skin นี้มันโคตรแย่เลย
ฉันจัดการได้ทุกเป้าหมาย An ally has been defeated.
หมาที่หลังจะไม่ออม มาเลย
ไม่รู้